ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย168แลมโบเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไอ้กับผามาเล่นเกมอันคนแค่ของค่าย PP เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวพาไปงัดทั้งงัดเลยละกันนะครับ โอเคนะครับก็พกทวนมาที่ 80,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะครับผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับสำหรับค่าย168แลมโบ้นะครับค่ายนี้ก็ระบบการเงินโอเคเลยนะครับมา ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ฮิตกันในค่าย PP นะครับก็เป็นอีกเกมนึงที่แตกดีนะครับผมนะ ค่อยๆไล่เบียดขึ้นไปแล้วกันเนาะเอาที่เบียด300เลยแล้วกันนะครับสตาร์ทเทอร์โบพันรอบไปครับผมมา ค่อยๆไล่เบียดขึ้นไปพี่น้องเอ้ย ก็หาถ้วยท้องๆนี่พี่น้อง6หน่วยเพียงที่เขาโบนัสนะครับเรียบร้อยเรียบร้อย กดบักที่หนึ่งนี่กดบักที่หนึ่ง เอา 3,000 1,000 สวยเอาแล้วเอาแล้วโอกาสแตกมาแล้วนะครับตัวแพงเปิดมาแบบนี้ เอาแล้วไง 1,400 สวย เอาแล้วเอาแล้ว เอานางฟ้าพี่เสก 3,000 พี่ มาเสก 3,000 พี่ทางเถิงพี่ โอ้ยเสก 1,000 อุ้ยนางฟ้าคูณ2นางฟ้ามันมีตัวสูงสุดถึงคูณ25เท่าเลยนะครับผมนะ อุ้ย 3,000 สวยเอาละนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แตกดีเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมนะ สวย โก้ ฟังเสียงหนด <laughs> โก้เอาสวยครับผมมา คอมโบสวยๆงามๆเตรียมเชียงหวานเจี๊ยบเน้นๆโก้เหรียญสวย800ครับผม ก็ถือว่ามาปุ๊บเข้าโบนัสปั๊บนะครับแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ เหรียญสวย มา เป็นเกมยอดฮิตอีหลีนะครับผมเกมนี้นะครับ สวย โอ้ยหน่อย ลองเบิงลองเบิงครับผมลองแล้วจะติดใจผู้เหลียวนะครับถ้าได้แตกแล้วจะติดใจนะครับเกมนี้ คือจังข่อยละข่อยแตกแล้วข่อยก็ติดใจแล้วครับผมมาเล่นอีกแล้ว ผู้น่ะแตกล้านเจ็ดพุ่น <laughs> หวังคักแท้เตี้ยแตกล้านเจ็ดก็เว้ยนั่นแหละ สวย สวย สวยเอาได้ทีละ200ตัวหามือตกตุ๊บลงมานี่แม่งเนี่ยมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปหลินไปนะพี่น้องขังเทืองน่ะ 70,000 น่ะช่องเดียวเด้อน่ะเฮ็ดไปหลินไปเด้อน่ะ เต็ม มับโอ้ยสปีดสุดท้ายแล้วครับผมเต็มเต็ม กิ้งโอ้ยบอกกิ้งวะ เอาได้เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับ กิ้ง 70,000 น่ะนะกิ้ง อุ้ยบอกกิ่งเลยครับผมเอา ได้ตัว 3,000 อยู่1 2 3 4โอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับผมแตกอยู่แตกอยู่ ได้หลายได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ รวมมารวมมานะครับ เกมนี้ถ้า free spin แรก ติดตัวแพงนะครับผมบอกเลยนะครับโอกาสแตกสูงนะครับ แต่ก็พอได้อยู่แล้วครับผม ผมถือว่ากี่ไร่นะวะนะครับเบ็ด300เนี่ย มันเป็นเกมที่เข้าโบนัสบ่อยมากนะครับเกมอันค้นแคะไข่ PP เนี่ยอีเหลียเป็นเกมที่เข้าโบนัสบ่อยมากนะครับ เข้ามาแล้วก็มาลุ้นนึงสิล่ะแตกแน่บ่แตกแน่ก็ซาเมียมันนะครับ 24,000หวานเจี๊ยบนะครับ ไปต่อครับผมแตกแสนแล้ว เดี๋ยวไล่รอบจักหน่อย มาปรับเบียดครับผมเบียด390ไปเลยพันรอบไปครับผมบัดเนี่ย ปรับเบียดอัดขึ้นไปนะครับเดี๋ยวก็กิ้งอีกแต่เบื้องรถ เดี๋ยวก็โก้อีก นี่ข่อยเคยได้ตัวนี้เต็มจอนะครับมันจ่ายร้อยเท่าพี่น้องเต็มทุกแถวเลยข่อยได้ร้อยเท่ามันที่สุ่มบอกสิล่ะฟีเจอร์เขาเรียกว่าฟีเจอร์ช่วยนะครับ1 2โอ้ย ผู้ใดเล่นเกมนี้ประจำนะก็น่าสิรู้นะครับว่าเป็นจังไดนะครับเวลาแตกก็แตกรัวๆได้เกมผีบ้านี่ก็ได้ เวลาบ่แตกนี่ก็มีซีรีส์คือกันแล้วนะครับ <laughs> พี่ตาได้ลงอ่างมาเนี่ยทุนมา80,000นี่ไปอีกแล้วแตกมาว่าหันนี่ไปอีกแล้วครับผม ไปอีกแล้วโอ้ โกผมบอกแล้ว มันเป็นเกมที่เข้าบ่อยนะครับว่างหันนี่กดบักแรกกันหรอกซ้ำบักแรกอีกละ โอ้อันนี้เกลือครับผมโบนัสเกลือ มีแต่หลักร้อยเว้ยผมมีหลักพันคือจะเมื่อกี้นะครับ มันต้องเปิดมามันต้องมีหลักพันพร้อมนะครับ แววเกลือแววเกลือเนี่ย แต่ว่าเกมมันเข้าโบนัสดูมันก็ดีนะครับผมนะมันก็ได้ลุ้นเนาะ ถ้าเกมใดหาโบนัสยากๆมันก็บ่ได้ลุ้นเด้พี่น้อง เกมนี้ก็เข้าโบนัสบ่อยนะครับ โอ้ยเกลืออีหลีล่ะอย่างที่ข่อยว่านั่นล่ะ เล่นจนเสียนเนาะเกมเนี่ย ปุ่นน่ะ โอ้มีแต่ร้อยกว่าพี่น้องเอ้ย พอ 3,000 มั้นี่เบ็ดเก้า300พุ่น อุ้ย 7,000 สวย นี่มันต้องแบบนี้ไหมว่าตกปกลงมานี่ นางฟ้าอยู่ไสล่ะนางฟ้ามาเสก 7,000 ให้ข่อยเดี๋ยวนะวะ นางฟ้ามาเสก 7,000 ให้ผมนี่นะคูณ25พร้อมนี่มึงเอ้ยนะครับ แตกบึ้ม เงียบกริบ สวย เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับเอาอย่างหน่อยก็แตกหมื่นอยู่แล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ดอกมั้งแตกหมื่นได้อยู่ดอก ได้เหรียญเพิ่มครับผม โอ้78 บาท <laughs> กี่ไรนะหัวหน้า 1,500สวย เอา อย่างหน่อยก็พอได้อยู่แล้วครับผม เหรียญสวย แจ็คพอตไม่แตกเลยนะครับผมนะ ล้านเก้าผมแตกให้เนี่ย หวังเอาลวดติ <laughs> เมื่อซิดล้านเก้านะผมบอกเลยเปอร์เซ็นต์แตกมันไม่มีดอกแกนเนี่ย หนึ่งในล้านหนึ่งในพันล้านคุณค่อยว่าเนี่ย โอ้ยากยาก แค่เมเจอร์แตกนี่ก็บุญหัวแล้วครับผมเอาซื้อซะ ได้อยู่มันเข่าโบนัสดูมันก็ดีนะพี่น้องเลย ก็พอได้อยู่ด้วยแหละครับผมมันเข่าโบนัสดูเนาะ ก็13,000นะครับย่างขี่หมูขี่ม้ากับ14,000ผู้ละเอา15,000ผู้ละเอาได้อยู่ 15,000ครับผม เดี๋ยวไล่รอบขึ้นไปอีก พอมาเพิ่มเบียด 450นะครับพันรอบไปครับผม ค่อยๆไล่เบียดขึ้นไป ยิ่งเบียดสูงยิ่งแบบหวดพี่น้อง เกมพี่บ้าเนี่ย โอ้คือเงียบซะละครับผมพอปรับเบียดมาเงียบกริบเลยนะครับ โกเนี่ยนะโกเนี่ยนะ โก เนี่ยผมเคยได้ตัวนี้เต็มจอนะครับมันจะได้100 เท่านะครับ ไปแล้วบัดนี้ เอ้ย พุ่นไปเกิดอยู่ทางหลังพุ่นฮะขวามึงเอ้ยมึงมาเกิดตรงนี้วะ เอาเงียบกริบเลยบัดนี้ ซวยแล้วซวยแล้วบัดนี้ อย่าซวยดิอย่าซวยดิ พอปรับเบียดขึ้นมาสูงมิดซีรีเลยนะครับบาททีนี้โอ้ยหนัว เงียบกริบเงียบกริบ หายเลยครับพี่น้องโบนัสหายเลยครับผมบาทที่นี่ พออัดเบียดสูงๆขึ้นมาสักหน่อยนะครับ เงียบกริบ เฮ้ยอย่าเข่ารอบลึกไหลเฮ้ย ถ้าเข่าโบนัสก็เหมือนได้รุ่นทุนเจ้าของขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ ตายแล้วครับผมแบบนี้ เฮ้ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยหัวหน้ามาเนี่ยมาเนี่ยเต็มเต็มเต็มโอ้ย เฮ้ยมันคือเข่ายากใช่วะ เขาเนี่ยเขาเนี่ย โอ้ยเปิดคลิปมาอย่างคือเนาะพอปั่นไปปั่นมาให้มีซีรีส์จ่อยบาทที่นี่ ตายแล้วครับผมบาทนี้ โอ้ยขาดอันเดียวเนาะบางหันนี่ สิได้เบิ่งบ่ล่ะครับผมโบนัสเบียร์450เจ้าเนี่ย โอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบบนี้โอ้ตายครับผม มันบ่แม่นแล้วแบบนี้มันบ่แม่นแล้ว เต็ม ขาดแถวเดียวพี่น้องเอ้ย เต็ม สามเต็มสวยอุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาเอาบังทวนพี่น้อง มันอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราก็นี่เป็นไปได้นะครับ มีเซอร์ไพรส์ปานไหนวะ เซอร์ไพรส์ครับวะแบบนี้ ปาดบอกยังแข็งเลยครับพี่น้องเอ้านางฟ้ามาพี่น้องซอยชีวิตบ่เนี่ย เก่งเอ้ยเหลือจะเชื่อ โอ้ยจะตัดใจแล้วนะครับวังหันนี้ โอ้คือมีตะลักร้อยเทียพี่น้องคุ้มบ่นี่เอ้ย1,800ได้อยู่เอ้ย1,100ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เหลือจะเชื่อ นางฟ้ามาซอยชีวิตบอกแล้วมันต้องมีอย่างเสื้อไผ่นะครับ นี่แหละความมันของสล็อตเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง ความมันของสล็อตอะ สล็อต แล้วข่อยที่ตั้งแต่แล้วข่อยจะได้80,000ข่อยคืนบาทที่นี่ บ่เนี่ยแจ็คพอตอาทิตย์แตกก็ได้ครับพี่น้องเมเจอร์อาทิตย์แตกก็ได้ สวมพรปาก พี่มาเสก1,800เพียนนางฟ้าน่ะมาเสก1,800เพียพี่1,800เพีย โอ้ยไปเสก180พุนนางฟ้าคูณ3ไป เกือบพังกันเหลียวนะครับวังหันนี่ก็ได้โอ้ ที่ได้บ่นี่คืน90,000กว่านี่ เอานางฟ้าไปเสก1,800พุ่นนะพุ่น1,800พุ่น โอ้ยแม่ไปเสก90เมียม เหรียญสวยเหรียญสวย เอาละอย่างหน่อยก็สปินเหลือหลายอยู่ครับผมเอา ต้องมาแล้วจังหวะนี้ แตกบ่แตกก็ต้องแตกเด้อ เหรียญสวย ยังเหลือสปินอีกหลายครับผม 90,000 อาจสิแตกก็ได้ เมเจอร์ เมเจอร์ แจ็คพอต แจ็คพอต ตอนนี้ลุ้นแจ็คพอตอย่างเดียวเลยนะครับผมนะ เหลือสามช่อง เหลือสามซอง สวย 1,300 โอ้โห 80,000 ข่อยอะ โอ้ ตาย มึงมาจากช่องนี่จิวะ โอ้ 180 โอ้ย หยังนี่ เกมหยังนี่ เอา เฮ็ดไปเล่นไม่ได้นะ แกนข่อยเหลือสองช่องเนี่ย แต่ว่าอย่าหวังเถาะ อันหมู่นั่น เดี๋ยว เอามา เหลืออีกสองช่องพี่น้อง สวย เอาละ ข้างล่างนี่ 20,000 เนี่ย 20,000 นี่ที่เต็มแล้วครับผม เหลือช่องเดียวนี่ กิน เอา นางฟ้าพุ่น 1,800 พุ่น ไปเสกแต่เมียน หาแต่แตกแต่ 90 เมีย โอ้ย เหลือใจหลาย เอา เหรียญเพิ่มพี่น้อง มา เหลืออย่างละช่องสองช่องเนี่ย เต็มบ่เต็มมาลุ้นกัน กิ่ง เออ เต็มแล้วหนึ่งครับผม กิ่ง โอ้ย ฟังเสียงกิ่ง กิ่ง โอ้ย กิ่งเอาห้วย กิ่งอันไหนก็ได้นี่นะ มันเหลือบ่จักอันนี่นะแม่ สวย เนี่ย อย่างละช่องนี่แม่ เหลือสามช่องนี่แม่ กิ่ง โอ้ย ได้แต่มินิ เฮ้ย พอ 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 เซาครับผม เล่นมาโดนเติบแล้ว เซาก่อน เซาก่อน ไปหาเล่นแนวใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาเล่นไปหาถังแนวใหม่ดีกว่านะครับผมนะ ได้พอหมื่นบ่นี่ โอ้ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ หมื่นกว่าอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทุนน่ะบ่ได้คืนแท้แน่นอน 90,000 เอ้ย 80,000 ข่อยน่ะ คลิปนี้คือสิเสียวะ เสียคักๆ นี่แหละครับผม ถ้าเมเจอร์แตกอะยังพอได้กำไรอยู่ แต่ว่ามันบ่แตกเสียนะครับ อ้าว ได้อยู่พี่น้องเอ้ย กับข้าวครับ กับข้าว 20,000 โอ้ย พอ พอ เลิก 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 บ่เข้าวะ อ๋อ เบรกแม่ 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 <laughs> โอเคนะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมอันขนแคระนะครับ ไปหาเล่นแนวใหม่ดีกว่าเนาะ เสียหัวร้อนครับผม ไป ไป ขโมย